ในบทเรียนที่ 6 นี้นะคะ เราจะมาทำการเรียนรู้การทำการตลาดผ่าน SEO และการทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์กันค่ะ การทำการตลาดผ่าน SEO SEO คืออะไรหลาย ๆ คนเคยได้ยินค่ะ แต่ก็ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เข้าใจนะคะ จริง ๆ SEO มันย่อมาจาก Search Engine Optimization คืออันนี้นะคะ มันคือการทำการตลาดผ่านเว็บไซต์ เราต้องปั้นเนื้อหาและเว็บไซต์ของเราเนี่ยให้มีคุณภาพและทรงพลัง ให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ย search คำสินค้าและบริการของเรา แล้วขึ้นติด SEO อันดับต้นๆ เข้าใจอันนี้ไหมคะ อธิบายให้เห็นภาพนิดนึง เวลาเราเข้าไป Google สมมุติเราไปเที่ยวจันทบุรี เราจะ search ว่าร้านอร่อยจันทบุรี เราจะไปกินร้านอร่อยแถวจันทบุรีอย่างเงี้ย เราต้องพัฒนาเว็บไซต์ของเราค่ะ ให้มันสวยงามและมีคุณภาพ มีดาว 5 ดวง มีรีวิวจากลูกค้าที่มากพอ พอเรา search เนี่ย คนจะเจอร้านเราเป็นต้นๆเลยค่ะร้านแรกๆ แล้วเราก็จะเจอร้านเนี้ยว่าง่ายมากเลยอ๋อร้านนี้นี่เองที่เราเจอตอนที่เรา search ตอนไปจังหวัดจันทบุรี เช่นเดียวกันค่ะ คุณอยู่จังหวัดอะไร คุณทำธุรกิจอะไร คุณจำเป็นจะต้องทำให้ keyword นั้นๆ หรือคำค้นหาเนี่ยมันค้นหาแล้วเจอร้านคุณเป็นอันดับต้นๆนั่นเองค่ะ นั่นคือการทำ SEO ค่ะการทำ SEO แบบง่ายๆนะคะ เราสามารถทำได้ก็คือเราต้องสร้าง Google ที่เป็น Google My Business คือการสร้าง Google Map อะค่ะ location ร้านค้าของเราก่อน ว่าเราเนี่ยจะใช้ location นี้นะ ให้คนค้นหาเจอนะ แต่ location เนี่ยที่เราจะทำเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเราต้องสร้างคำหรือใช้คำที่เป็นไปได้ว่าลูกค้าเราเนี่ยจะต้องมาค้นหาเราด้วยคำนี้แน่ๆ สมมุติเราเป็นร้านอาหารเนี่ยเราก็จะต้องใช้คำเลยนะคะว่าร้านอาหารอร่อยที่จังหวัดนั้นๆ คำพวกนี้จะเป็นคำที่ลูกค้าสามารถ search ง่ายๆ แล้วเจอเราได้บน Google ทำให้ธุรกิจของเราติด SEO ได้ง่ายค่ะ และอีก 3 สิ่งที่ยังต้องสำคัญมากๆนะคะ เวลาที่เราเนี่ยทำคอนเทนต์หรือสร้างเนื้อหาบางอย่างลงไปในสื่อโซเชียลออนไลน์เนี่ยค่ะ เราต้องใส่ให้ครบ คือเราต้องพิมพ์ให้หมดเลยนะคะ ว่าข้อมูลสินค้าบริการเรามีอะไร เราเบอร์โทรยังไงที่ตั้งที่ไหน location เราเป็นยังไง มีช่องทางการติดต่อ เบอร์โทรร้านค้า LINE แอดต้องครบ แล้วก็ต้องบอกให้ครบถ้วนว่าเราบริการอะไรบ้างจำเป็นมากๆนะคะ ที่เนื้อหาของคุณต้องครบถ้วนและมีรายละเอียดค่ะ แล้วเรื่องของการทำรูปภาพที่สวยงามชัดเจนของโปรไฟล์ของคุณ รูปภาพที่จะสื่อถึงสินค้าและบริการของคุณอย่างชัดเจน และสุดท้ายเลยนั่นก็คือรีวิวจากลูกค้าของคุณค่ะจำเป็นมาก เพราะเวลาที่คนจะ search แล้วไปเจอคุณเนี่ย search แล้วเขาจะต้องเข้าไปดูรีวิวอย่างแน่นอน ถ้าจะต้องตัดสินใจไปใช้บริการคุณ เขาก็จะอ่านรีวิวจากลูกค้าเป็นหลัก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากๆเลยค่ะต่อไปค่ะเราจะมาพูดถึงการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมมากเลย เราใช้อินฟลูเอนเซอร์ในการนำเสนอสินค้าและบริการจะเห็นมากมายเลยนะคะว่าผ่าน TikTok บ้าง YouTube บ้าง Facebook IG บ้าง แต่หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าอินฟลูเอนเซอร์ อินฟลูเอนเซอร์คือคนที่ influence คนได้หรือคนที่มีอิทธิพลทางความคิด สามารถเป็นผู้นำทางความคิดได้ แนะนำสิ่งนี้แล้วคนจะเชื่อแล้วคนจะซื้อตามได้ เพราะคุณไม่สามารถทำให้คนเนี่ยเชื่อสินค้าคุณได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ แต่ถ้าคุณจะใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่เขามีอิทธิพลในคำพูดหรือเป็นคนที่มีฐานแฟนน่ะแล้วพูดว่าเขาใช้สิ่งนี้อยู่แล้วมันดียังไงเนี่ยคุณสามารถต่อยอดและทำให้สินค้าคุณถูกซื้อและถูกเชื่อได้อย่างง่ายกว่าการที่คุณพูดเองหลายเท่าเลยทีเดียวค่ะ มันเลยเป็นยุคของอินฟลูเอนเซอร์การทำการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์ในยุคนี้นั่นเองค่ะ แล้วอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมีกี่รูปแบบมีเยอะมากๆนะคะ อันแรกเลยก็คือ mega influencer อันนี้คือยิ่งใหญ่ค่ะ เป็นตัวใหญ่ตัวปัง นั่นก็คือคนที่มี follower เยอะๆ หลักหลายล้าน หลักล้านขึ้นไปนะคะ ดารานักแสดงตัว top นักร้อง หรือว่าคนที่มีแฟนคลับเป็นแฟนดอมต่างๆ นางงามที่มีชื่อเสียงเนาะ อันนี้ถือเป็นตัว mega influencer ที่จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากค่ะ แต่ก็เป็นกระบอกเสียงที่ยิ่งใหญ่ให้กับแบรนด์ของคุณเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นแบรนด์ใหญ่ก็สามารถจะใช้ mega influencer เพื่อตอบโจทย์แบรนด์ของคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะ กลุ่มที่ 2 คือ macro influencer ค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยจะมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 100,000 ถึง 1 ล้านคนนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลเช่นเดียวกัน แต่ก็จะไม่ใช่ดารานะ แต่มีชื่อเสียง เป็นกลุ่มที่พูดไปคนก็รู้จักค่ะ เห็นหน้าค่าตาบ่อยๆ ว่าเขาจะมีอิทธิพลในการรีวิวสินค้า เล่าข่าวจับประเด็นต่างๆ มาพูด beauty blogger ที่มีอิทธิพลทางความคิด หรือเป็นแม่ค้าตัวท็อปในการไลฟ์สด บอกว่าสินค้านั้นดีหรือไม่ หรือรีวิวสินค้ามานานแล้วนะคะ กลุ่มนี้น่าสนใจมากในการใช้งานเช่นเดียวกัน แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายงบประมาณในการจ้างที่ค่อนข้างมีราคาเช่นเดียวกันสำหรับกลุ่มนี้ค่ะ ต่อมานะคะนั่นก็คือฝั่งของ Micro Influencer ค่ะ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ผู้ติดตามประมาณ 10,000 ถึง 100,000 คนค่ะ เฉพาะด้านแบบไหนคือเขาก็จะมีบางคนเป็นคนที่ชอบแต่งหน้า อาจจะแต่งหน้าทุกวันแล้วก็มาบอกวิธีการหรือ how to ในการแต่งหน้า บางคนชอบการทำอาหาร ก็จะเป็นคนที่ทำอาหารทุกวันแล้วก็บอกวิธีการ how to ในการ cooking หรือว่าเลือกผลิตภัณฑ์วัตถุดิบค่ะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มาให้ความรู้เรื่องการกินอาหารเสริม หรือความรู้เรื่องต่างๆ มากมาย กลุ่มนี้ก็จะมีอิทธิพลทางความคิดอยู่เช่นเดียวกันกับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เป็นฐานแฟนของเขานะคะ ก็จะมีงบประมาณในการทำการตลาดที่ขนาดกลางที่ยังพอสามารถจ่ายได้และไปไหว แล้วก็มีประสิทธิภาพในการนำส่งสินค้าและบริการของคุณได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันค่ะ กลุ่มสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ Nano Influencer ค่ะ กลุ่ม Nano เนี่ยจะมีขนาดเล็กค่ะ ก็จะมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 10,000 คนค่ะ กลุ่มเล็กๆ แต่ก็มีประสิทธิภาพนะคะ เป็นกลุ่มที่ดูเหมือนเป็นผู้ใช้จริงให้กับแบรนด์เลยนะคะ กลุ่ม Nano ซึ่งเป็นที่นิยมของแบรนด์ที่เปิดตลาดใหม่ๆ มากๆ เพราะเขามีงบการตลาดค่อนข้างจำกัด แล้วก็อยากจะใช้คนที่เป็นกลุ่มนาโนนี่แหละ กลุ่มกระบอกเสียงเล็กๆเนี่ยแหละ แต่ใช้เป็นจำนวนมาก เพื่อเขาเรียกว่าเป็นการหว่านให้สินค้าและบริการของเขาเนี่ยค่ะ ได้เกิดภาพจำและการมองเห็นที่มากขึ้น แต่มีประสิทธิภาพที่ทรงพลังได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งนะคะตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการสามารถใช้อินฟลูเอนเซอร์ได้ ถ้าเกิดว่ามีงบน้อยจะเริ่มต้นยังไง แนะนำอย่างนี้ค่ะ เวลาที่เราทำสินค้าและบริการของเราหรือธุรกิจของเราเนี่ยเราอาจจะต้องมีการพูดคุยกับฝั่งอินฟลูเอนเซอร์เชื่อมความสัมพันธ์ เราอาจจะมีการส่งสินค้าไปให้เขาใช้ก่อน โดยยังไม่ต้องหวังยอดวิวหรือว่ายอดของการรีวิวอะไรเลย อาจจะแค่ขออนุญาตส่งสินค้าให้ทดลองใช้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปบอกให้เขารีวิวก็ได้ เพราะว่าในกลุ่มของอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบแบรนด์ที่ส่งสินค้ามาให้อยู่แล้ว และเขาสามารถที่จะรีวิวได้โดยที่ไม่ได้คิดอะไรกับเราเลยก็ได้นะคะ เพราะบางคนเนี่ยถ้าสินค้าและบริการของคุณใช้ดีเนี่ยเขาสามารถเป็นกระบอกเสียงดีๆ ให้กับคุณได้เลยนะ และในบทเรียนต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้ช่องทางการทำโฆษณาผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ที่คุณต้องรู้กันค่ะ